สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปในประวัติศาสตร์กีฬาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่อง แต่จะพาคุณไปสัมผัสกับความรู้สึกของการท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสนามโอลิมปิกที่เต็มไปด้วยผู้คนนับแสน เสียงเชียร์ดังกึกก้องจนแทบจะกลืนเสียงหัวใจของคุณ คุณกำลังจะลงแข่งวิ่งระยะ แปดร้อย เมตร ระยะที่ต้องใช้ทั้งความเร็วสุดขีดและความอึดอย่างบ้าคลั่ง และคู่แข่งของคุณคือชายคนนี้ เดวิด รูดิชะ เจ้าของสถิติโลกในตำนาน คุณคิดว่าคุณจะเอาชนะเขาได้ไหม วันนี้เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมกัน ไปดูกันเลย ย้อนกลับไปในหมู่บ้านเล็กๆ ที่แสนเรียบง่ายในประเทศเคนยา เด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งกำลังวิ่งเล่น ไม่ได้วิ่งเพื่อชัยชนะ ไม่ได้วิ่งเพื่อเงินรางวัล แต่เขาวิ่งเพราะมันคือความสนุก คือชีวิต คือลมหายใจ เด็กชายคนนั้นคือเดวิดเลกิชา รูดิชา เขาเกิดในครอบครัวนักกีฬา พ่อของเขาคือแดเนียล รูดิชา นักวิ่งเหรียญเงินโอลิมปิกในยุค หกสิบ ฟังดูเหมือนชีวิตถูกลิขิตมาให้เป็นนักกีฬาใช่ไหมครับ แต่เรื่องไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ชีวิตนักกีฬาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขามีพรสวรรค์ แต่มันไม่พอ เขาต้องมีวินัยที่โคตรจะเข้มงวด โค้ชของเขา บราเดอร์โคม โอคอนเนล บาทหลวงชาวไอริช ผู้เป็นตำนานในการปั้นนักวิ่ง เขาเห็นศักยภาพในตัวเดวิด แต่ก็เห็นความขี้เกียจที่ซ่อนอยู่ เดวิด วิ่งอีกรอบ นายยังไม่ได้เหงื่อเลยด้วยซ้ำ เสียงโค้ชตะคอกดังขึ้น เดวิดทำหน้าเซ็งๆ โถโค้ชผมเหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยอะไรรูดิชา นายวิ่งยังไม่ถึงครึ่งทางเลย นี่คือบทสนทนาที่เกิดขึ้นทุกวัน บทสนทนาที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักสู้ที่แท้จริง เขาเริ่มเข้าสู่วงการกรีฑาอาชีพในปี สองพันเก้า และโลกก็ได้เห็นปรากฏการณ์ เขาไม่ได้วิ่ง แต่เขากำลังร่อนไปบนลู่ ฟอร์มการวิ่งที่สวยงามราวกับบทกวี แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน อาการบาดเจ็บที่หัวเข่า มันทำให้เขาต้องพักการแข่งขันไปนาน ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า รูดิชาเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ช่วงที่พักรักษาตัวนี้เองที่เดวิดได้ค้นพบความสุขอีกครั้ง ผมชอบไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แกล้งเพื่อน เล่าเรื่องตลก ผมเริ่มเรียนรู้ที่จะหัวเราะกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เขาเล่าพร้อมกับหัวเราะเสียงดัง ครั้งหนึ่งเพื่อนผมถามว่า รูดิชา นายวิ่งเร็วขนาดนี้ นายเคยวิ่งหนีหมาเห่าไหม ผมตอบไปว่า ก็เคยนะ แต่หมามันวิ่งไม่ทัน แล้วเราก็หัวเราะกันยกใหญ่เลย เรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ทำให้เขากลับมามีพลังอีกครั้ง พลังที่ไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อ แต่มาจากหัวใจ และแล้วในปี สองพันสิบสอง ที่โอลิมปิกที่ลอนดอน โลกก็จับตาดูการกลับมาของเขา ทุกคนต่างสงสัย ชายคนนี้จะกลับมาเป็นคนเดิมได้ไหม เสียงปืนดังขึ้น ปัง รูดิชาออกตัวด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ เขาใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า จากปากกระบอกปืน สู่เส้นชัย คือการนำตลอดการแข่งขัน เป็นยุทธวิธีที่บ้าบิ่นที่สุด และไม่มีใครกล้าใช้ แต่มันได้ผล หนึ่งรอบ สองรอบ รูดิชานำแบบม้วนเดียวจบ เขาไม่มีใครตามทัน ไม่มีใครกล้าขึ้นมาเบียด และในวินาทีสุดท้าย เขาเร่งสปีดแบบสุดตัว เหมือนมีเครื่องยนต์ซ่อนอยู่ในขา เขาจะทำลายสถิติได้ไหม เสียงผู้บรรยายดังก้องทุกสายตาจ้องไปที่นาฬิกาจับเวลา และแล้วเขาก็พุ่งเข้าสู่เส้นชัย ทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น เขาทำได้ เขาทำได้แล้ว ตัวเลขบนนาฬิกามันหยุดนิ่งที่ หนึ่ง นาที สี่พันเก้าสิบเอ็ด วินาที ใช่แล้วครับ หนึ่ง นาที สี่พันเก้าสิบเอ็ด วินาที เขาทำลายสถิติโลกของตัวเองลงอย่างราบคาบ นี่คือสถิติที่โลกตะลึง สถิติที่ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ นักกรีฑาหลายคนพยายามทำลายมัน แต่ก็ไม่มีใครทำได้ หลังจากนั้น เดวิด รูดิชา ก็ได้กลายเป็นตำนาน นักกีฬาที่ไม่ได้เก่งแค่ในสนาม แต่ยังเก่งในการสร้างความสุข บางคนบอกว่าผมวิ่งเหมือนบิน แต่จริงๆ แล้ว ผมแค่ไม่อยากโดนโค้ชบ่น เขาเล่าติดตลก ผมแค่วิ่งหนีเสียงบ่นของโค้ชก็แค่นั้นเอง คำพูดที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยอารมณ์ขัน และมันสะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของเขา ชายผู้ที่ใช้ความสุขและเสียงหัวเราะ เป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้า นี่คือเรื่องราวของเดวิด รูดิชา ชายผู้ไม่ได้เก่งแค่เรื่องวิ่ง แต่ยังเก่งเรื่องการหัวเราะ และการเอาชนะอุปสรรคด้วยอารมณ์ขัน เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนว่าเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสไปซะทุกเรื่อง บางครั้งอารมณ์ขันนี่แหละ คืออาวุธลับที่ทรงพลังที่สุด หากคุณชอบเรื่องราวของเดวิด รูดิชา และอยากติดตามตำนานกีฬาที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมกด subscribe ช่อง Sport Hist The World กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รู้จักเรื่องราวสุดพิเศษนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ